กันกับเช้านี้นะคะ ต้องขอต้อนรับนะคะกับคุณฐกฤต ชาติเชิดศักดิ์ค่ะ หรือว่าคุณนิกนะคะ นักกลยุทธ์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนค่ะ ขอต้อนรับยามเช้ากับคุณนิกค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณนิกสวัสดีค่ะนะคะ ขอต้อนรับพร้อมกับฝุ่นและควัน <laughs> ในเช้าเช้าแน่นจริงๆ แทบมองไม่เห็นตึกเลยนะคะอ่ะบรรยากาศข้างนอก ธรรมชาตินี่ก็ฝุ่นควันแน่น บรรยากาศภายในตลาดทุนดูเหมือนจะเป็นสัญญาณโทนออกมาดีนะคะ แต่ถึงแม้โทนออกมาดีเท่าไหร่ ก็ยังเห็นว่าเซตไทยนะคะยังค่อนข้างมีแนวโน้มค่อนข้างจำกัด ยังป่วนเปลี่ยนป่วนเปลี่ยนก็ยังไม่สามารถผ่านแนวต้านสำคัญไปได้เสียที เริ่มต้นจาก IMF โทนออกมาดีมากเลยกับการปรับประมาณการผลพวงก็คือตลาดหุ้นเอเชีย หรือว่าตลาด EM อย่างเราเราดีดี เฟดก็ดูทรงจะมาดีเหมือนกันถามนิดนึงแล้วกันว่า เอ๊ะ แล้วเซ็ตไทยจะสบายใจได้แค่ไหนคะ
ครับ ครับพี่จอยคืองี้ครับเมื่อกี้เห็นพี่จอยเกริ่นเรื่องฝุ่นนะครับผมลิงก์มาในส่วนของตัวภาพการลงทุนเหมือนกันนะฮะจริงๆภาพช่วงนี้ผมคิดว่านอกจากประเด็นเรื่องโควิดเนี่ยฝุ่น PM 2.5 เนี่ยนะครับก็น่าจะทำให้ประชาชนเนี่ยอาจต้องระมัดระวังรักษาสุขภาพนิดนึงนะเพราะว่าตรงนี้มันก็คงมีผลกับเรื่องทางเดินหายใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องโควิดหรือว่าเรื่องฝุ่นนะฮะ ถ้าเกิดลิงก์มาในส่วนของภาพการลงทุนเนี่ยมันคงมี sentiment เชิงบวกกับกลุ่มโรงพยาบาลนะเพราะว่า ในช่วงนี้นะครับแล้วก็ต้นปีเนี่ยจริงๆมันก็เริ่มมีอย่างเรื่องไข้หวัดนะครับเรื่องในส่วนของการอาการเจ็บป่วยต่างๆนะฮะตรงนี้เนี่ย ถ้าข้อสังเกตเนี่ยถ้าดูเมื่อวานนี้หุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยนะครับหลายๆตัวเนี่ยนะครับโดยเฉพาะโรงพยาบาลประกันสังคมเนี่ยก็มีการเก็งกำไรขึ้นมานะครับก็อาจจะ point นะฮะไปในส่วนตรงนี้ก่อนนะฮะ เห็นพี่จอยพูดเรื่องในส่วนของฝุ่นนะฮะทีนี้กลับมาในส่วนของภาพตลาดนะครับผมคิดว่า ในระยะสั้นเนี่ยถ้ามองเฉพาะสัปดาห์นี้นะครับผมคิดว่าหนึ่งเลยตลาดคงรอในส่วนของตัว ภาพของการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจนะครับแล้วก็อีกส่วนนึงคือการประชุม FED นะครับการประชุมธนาคารกลางอื่นๆนะครับตั้งแต่ตัว ECB แล้วก็ BOE นะครับซึ่งภาพของธนาคารกลางสำคัญที่คืนนี้ตลาดให้น้ำหนักก็คือในส่วนของเรื่อง FED นี่แหละครับ ผมว่าเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยคงไม่ได้เป็นประเด็นหรือว่าเป็น point นะครับที่จะกดดันภาพของตัวตลาดหุ้นเพราะถ้าเกิดดูในส่วนของมุมมองของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือคิดว่ารอบนี้เนี่ยนะครับดอกเบี้ยน่าจะขึ้น25สตางค์นะฮะก็คือเป็นการขึ้นในอัตราที่ชะลอลงเพราะรอบก่อนๆหน้าเนี่ย FED เนี่ยเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยครั้งละประมาณ75 basis point นะฮะรอบนี้เนี่ยคือ การเร่งขึ้นเนี่ยนะครับ มันชะลอลงนะครับซึ่งภาพตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเกิดดอกเบี้ยขึ้น25ตังค์เนี่ยนะครับก็คงไม่ได้มี impact กับภาพของตัวตลาดหุ้นแต่ key highlight สำคัญเนี่ยผมคิดว่าตลาดคงติดตามในส่วนของถ้อยแถลงของประธาน FED นะครับว่า outlook นะครับในส่วนของมุมมองเรื่องเศรษฐกิจนะครับเราเห็น IMF เนี่ยมีการปรับคาดการณ์ GDP ของโลกเนี่ยขึ้นแล้วนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดกลับมามองเนี่ยผมคิดว่า investor หลายๆคนเนี่ยนะครับรวมถึงโบรกเกอร์ต่างประเทศเนี่ยเริ่มที่จะ มีมุมมองนะครับว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยนะครับ ในส่วนของโอกาสการเกิด recession เนี่ยนะครับน่าจะลดลงนะครับตรงนี้ถ้าเกิดลิงก์กลับมาในส่วนของตัวตลาดทุนไทยเนี่ยระยะสั้นวันนี้ตลาดน่าจะ wait and see นะครับแต่ระยะกลางครับผมคิดว่าเดือน
อืม
มกราหรือมองไปจนถึงไตรมาสหนึ่งเนี่ยเรายังมองเชิงบวกกับตัว set index นะฮะคือเรายังมองว่า มีโอกาสที่เซ็ตเนี่ยอาจจะขึ้นไป test บริเวณ 1,750 จุดได้นะฮะก็คือภาพระยะสั้นต้อง wait and see นะฮะแล้วก็ภาพใหญ่ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะครับมองเป็นลักษณะคือแกว่งตัวขึ้นนะครับในส่วนของภาพใหญ่ครับ
ค่ะภาพระยะสั้นคือ wait and see ณตอนนี้งั้นณตอนนี้เชื่อว่าหลาย House มองทะลุและสำหรับในครึ่งปีแรกน่าจะวัดผลกันได้แล้วแต่ครึ่งปีหลังความชัดเจนความแน่ใจในมุมมองของคุณนิกจาก KSEC เนี่ยมองยังไงคะ
คือเรามองงี้ครับไตรมาสหนึ่งเนี่ยนะครับตลาดหุ้นน่าจะขึ้นนะครับแล้ว2น่าจะชะลอนะครับ3น่าจะทรงตัวแล้วก็มาขึ้นอีกทีไตรมาส4นะฮะ ภาพใหญ่เรายังมองเหมือนเดิมว่า ภาพของดัชนีเป้าหมายสิ้นปีเราประเมินที่ 1,757 จุดนะครับ
อืม
ในส่วนของ ภาพของการฟื้นตัวนะฮะในส่วนของตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยที่หลักๆนะครับก็คือคงมาจาก3เรื่องสำคัญนะครับเรื่องแรกก็คือในส่วนของประเด็นเรื่องเฟดเนี่ยนะครับน่าจะชะลอการขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเผลอๆเราอาจจะเริ่มเห็นการส่งสัญญาณในช่วงครึ่งปีหลังปีนี้นะฮะอันที่2นะครับก็คือในส่วนของ กระบวนการเลือกตั้งนะครับเราเชื่อว่า ค่อนข้างจะ ชัดเจนแล้วนะฮะว่าการเลือกตั้งของบ้านเราเนี่ยน่าจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งตามสถิติเนี่ยนะครับก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยตลาดหุ้นมักจะปรับตัวเพิ่มขึ้นเฉลี่ยเนี่ยประมาณ 4% นะฮะแล้วก็ sector ที่ outperform เนี่ยนะครับก็จะเป็นในส่วนของกลุ่ม domestic play นะครับอย่างเช่นกลุ่มค้าปลีกกลุ่ม finance นะครับกลุ่ม ICT นะครับอันนี้เรามองว่าในช่วงของก่อนการเลือกตั้งเนี่ยมันก็จะมีเม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับเข้ามาในระบบนะครับ แล้วอันที่3เนี่ยนะครับผมคิดว่าในส่วนของภาพของราคาพลังงานเนี่ยนะครับดูจากตั้งแต่ราคาก๊าซราคาน้ำมันเนี่ยนะครับที่ปรับลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยตรงนี้มันทำให้แรงกดดันเรื่องเงินเฟ้อทั้งต่างประเทศในประเทศเนี่ยลดลงนะครับตรงนี้มันก็จะมีผลกับกำลังซื้อนะครับในส่วนของกลุ่มเศรษฐกิจฐานรากหรือว่าระดับกลางบนนะครับตรงนี้เนี่ยผมก็เลยมองว่าภาพของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยเนี่ยตัว GDP growth นะครับในส่วนของทางกสิกรเนี่ยเราประเมินว่าอาจจะเห็นการฟื้นตัวเนี่ยที่ 3.7% นะครับซึ่งเป็นระดับการเติบโตที่ค่อนข้างจะดูดีนะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วด้วยนะครับก็แรงหนุนก็คงมาจากภาคการท่องเที่ยวนะครับการเปิดประเทศของจีนนะครับที่เร็วกว่าคาดนะครับก็โดยรวมสรุปเนี่ยผมมองว่าภาพของปัจจัยพื้นฐานของเศรษฐกิจไทยเนี่ยยังค่อนข้างจะดูดีนะครับก็การฟื้นตัวคงมาจากในส่วนของภาคการท่องเที่ยวแล้วก็ในส่วนของ
อืม
consumption ในประเทศเป็นหลักครับ
นะคะคือจะเห็นว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยนอกเหนือจากประเด็นที่เรารอคอยนะคะกับ การประกาศดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางต่างๆนะคะใหญ่สุดในกับเฟดทางเฟดแล้วล่ะแล้วก็มาที่ทางยุโรปแล้วก็อังกฤษนะคะตอนนี้ระหว่างรอปัจจัยแต่เชื่อว่า ราคาต่างๆมัน price in เข้าไปในหุ้นกันเรียบร้อยแล้วสิ่งสำคัญที่คนมีการจับตามองก็คือ คำพูดหรือว่าการที่จะพูดในแนวโน้มถัดไปว่าจะเป็นอย่างไรจะผ่อนหรือจะยังไงอันนี้คือสิ่งสำคัญที่คนกำลังรอจับตาแต่จะเห็นว่าตลาดหุ้นณตอนนี้เนี่ยโดยเฉพาะกลุ่มเทคแล้วก็สัปดาห์นี้เนี่ยของสหรัฐเขาก็จะมีการรายงานกลุ่มเทครายใหญ่ต่างๆด้วยอันนี้เป็นส่งผลทำให้อานิสงส์เข้ามาส่งผลทำให้เทคในบ้านเราที่เรียกว่าเทคแล้วกันอาจจะไม่ใช่เทคจ๋านะแต่ พูดประมาณว่าคล้ายๆเทคละกัน <laughs> เขาก็ได้อานิสงส์กันไปด้วยค่อนข้างดีเลยทีเดียวหลายคนบอกว่าไม่น่าจะกลับมาเร็วขนาดนี้บางคนให้ระยะเวลาสักปีหนึ่งด้วยซ้ำนี่กลับมาเร็วหลายตัวเลยค่ะอาจจะเป็นผลเนื่องจากนโยบายของภาครัฐอะไรด้วยหรือเปล่าคะ
คืออย่างนี้ครับพี่จอยคือ week นี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการประกาศงบนะครับอย่างตัว Apple เนี่ยจะประกาศงบวันที่2กุมภาพันธ์นะฮะซึ่งภาพตรงนี้ผมคิดว่าก็จะมีผลกับในส่วนของตัวหุ้น tech ในบ้านเราเหมือนกันนะฮะอย่างในส่วนของ กลุ่มค้าปลีกที่ขายอุปกรณ์ IT อย่าง Com7 Synnex นะฮะซึ่งในส่วนของงบของ Apple เนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับ consensus ก็คือมีการประเมินนะครับว่าอาจจะเห็นกำไรเนี่ยออกมา drop นะครับเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยปลายปีเนี่ยทางในฝั่งของจีนยังมีการล็อกดาวน์อยู่นะครับตรงนี้มันทำให้ในส่วนของ มือถือ iPhone เนี่ยนะครับอาจจะเรียกได้ว่าผลิตไม่ทันนะครับตรงนี้มันก็จะมีผลกับในส่วนของภาพของการขายมือถือในบ้านเราเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดกลับมาดูเนี่ยนะครับในส่วนของบ้านเราเมื่อปีที่แล้วเนี่ยช่วงปลายปีเนี่ยก่อนหน้านี้ตลาดอาจจะคาดว่า ในส่วนของตัวมาตรการช็อปดีมีคืนเนี่ยนะครับมันก็จะมีผลกับในส่วนของการซื้อสินค้าพวกมือถือ iPhone รุ่นใหม่นะฮะแต่ปรากฏว่ามาตรการช็อปดีมีคืนเนี่ยมันเลื่อนมา effective ช่วงต้นปีนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของ
อืม
หุ้นที่เป็นลักษณะ tech นะครับอย่าง Com7 Synnex เนี่ยนะครับงบนะครับ quarter 4เนี่ย เบื้องต้นนักวิเคราะห์ทางกสิกรเนี่ยเรามีการ preview นะครับคืองบน่าจะออกมาชะลอตัวนะครับหรือว่าไม่ดีนั่นเองนะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับในระยะสั้นเนี่ยเราอาจจะเห็นภาพของราคาหุ้นช่วงที่ผ่านมาเนี่ยถูกขายลงมานะครับผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ อาจจะต้องเป็นลักษณะคือ wait and see ชะลอการลงทุนนะครับแต่จริงๆการลงมารอบนี้ก็อาจจะเป็นจังหวะทยอยสะสมนะเพราะว่าเราคิดว่า quarter 1เนี่ยน่าจะเห็นการฟื้นตัว Q1Q นะครับก็คืออาจจะไปซื้ออีกครั้งหนึ่งในช่วงที่ประกาศงบนะครับแล้วก็ถ้าเกิดกลับมาดูเนี่ยนอกจาก tech ที่เมื่อกี้ผมเกริ่นไปเนี่ยจริงๆ tech บ้านเราเนี่ยนะครับมันไม่ได้เหมือน tech ในฝั่งต่างประเทศนะนอกจาก
อืม
หุ้นที่ขายอุปกรณ์ไอทีเนี่ยมันก็จะมีตัวแทน tech ในส่วนของบ้านเราจะมี3กลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือกลุ่ม Tech Consult นะครับ หุ้นเนี่ยตัวอย่างเช่นตัว Bluebik Beryl นะครับ IIG นะครับตรงนี้เนี่ยนะครับเรามองว่า ระยะสั้นเนี่ยนะครับหุ้น Tech Consult เนี่ยนะครับเรายังแนะนำลงทุนนะครับเรายังมีมุมมองเชิงบวกนะครับเราคิดว่าอย่างตัว Beryl Bluebik เนี่ยนะครับ งบ quarter 4เนี่ยนะครับน่าจะทำสถิติสูงสุดนะครับทำ new high นั่นเองนะฮะแล้วก็ปี 23เนี่ยนะครับเรายังมองภาพของการฟื้นตัวนะครับกำไรเนี่ยน่าจะโตต่อนะครับในส่วนของปัจจัยหนุนระยะกลางถึงยาวเนี่ยนะครับในส่วนของกระแส Virtual Bank นะครับธนาคารไร้สาขาเนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะบวกกับกลุ่ม Tech Consult ด้วยนะครับ
อืม
ก็มองว่าภาพระยะสั้นเนี่ยถ้าเกิดจะลงทุนหุ้น tech เนี่ยนะครับเราเห็น tech อเมริกาอย่างเมื่อคืนนี้เนี่ย NASDAQ ขึ้นมาเกือบเปอร์เซ็นต์กว่านะครับหุ้น tech ต่างๆทั้ง Amazon Facebook นะครับ Microsoft เนี่ยขึ้นค่อนข้างจะแรงนะครับผมเชื่อว่าวันนี้เนี่ยอาจจะเห็นแรงเก็งกำไรในส่วนของกลุ่ม tech ก็คือ Tech Consult ที่เมื่อกี้ผมเกริ่นไปเนี่ย Berry 8 Bluebik เนี่ยนะครับน่าสนใจมีกระแสเชิงบวกอันนี้คือกลุ่มแรก Tech Consult นะครับกลุ่ม tech ที่2ที่เป็นตัวแทนในส่วนของบ้านเราเนี่ยในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นตัวแทนกลุ่ม tech นะครับเราเห็นเมื่อวานนี้ KCE เนี่ยนะครับก็ราคาหุ้นปรับเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์หลายๆตัวเนี่ยนะครับที่ อาจจะมีฐานการผลิตนะครับที่ลิงก์กับในฝั่งของยุโรปนะครับ KCE ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่มีสัดส่วนการค้าเนี่ยในฝั่งยุโรปค่อนข้างจะเยอะนะครับเราเห็นว่าภาพของเศรษฐกิจยุโรปที่เริ่มเห็นสัญญาณการฟื้นตัวนะครับความกังวลเรื่อง recession เนี่ยดูเหมือนว่าจะลดลงนะครับก็จะเห็นได้ว่าภาพของ KCE เนี่ยก็มีโมเมนตัมการกลับมาเก็งกำไรอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งผมมองว่ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจริงๆก็ดีนะครับหลายๆตัวเนี่ยเริ่มฟื้นนะครับคือกำไร quarter 4อาจจะยังไม่ได้ดีนะครับแต่ผมคิดว่าตลาดน่าจะ look ahead มองไป step ถัดไปแล้วนะฮะถ้าจะเลือกเนี่ยนะครับในส่วนของตัว tech นะครับอย่างตัวอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับผมคิดว่า ตัวที่เรายังชอบจะเป็นในส่วนของตัว HANA นะครับก็ยังเป็นตัวหนึ่งนะครับที่เรายัง
อืม
recommend นะครับเป็น outperform นะครับ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับผมคิดว่าในส่วนของหุ้นในกลุ่ม growth stock นะครับผมคิดว่าภาพของ ตอนนี้เนี่ยหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยนะครับจริงๆมันก็ล้อตาม tech ต่างประเทศเหมือนกันนะฮะเราเริ่มเห็น หุ้นขนาดใหญ่เนี่ยเริ่มตื้อๆละนะครับจะเห็นได้ว่า
ค่ะ
ภาพของกลุ่ม sector ขนาดใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะคือสับเปลี่ยนกลุ่มเล่นนะฮะกลุ่มแบงก์เนี่ยหลังประกาศงบออกมาเนี่ยนะครับราคาหุ้นก็ยังไม่ perform นะครับแล้วก็ในส่วนของกลุ่มพลังงานเนี่ยงบ quarter 4เนี่ยนะครับก็คืออาจจะชะลอนะเพราะว่าในส่วนของการขาดทุนพวกสต็อกน้ำมันนะครับในส่วนของ ตัว spread ปิโตรเคมีที่ยังต่ำอยู่เนี่ยนะครับตรงนี้เนี่ยก็น่าจะกดดันในส่วนของงบ quarter 4นะฮะดังนั้นเนี่ยนะครับดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยตลาดกลับมาโฟกัสในส่วนของหุ้น mid small cap นะครับ ผมคิดว่าพวกหุ้น mid small cap หลายๆตัวเนี่ยก็น่าสนใจนะครับแล้วก็น่าจะปรับเพิ่มขึ้นตามภาพของดอกเบี้ยที่ลงได้นะฮะก็ถ้าเกิดจะให้เลือกเนี่ยนะผมคิดว่า คงต้องโฟกัสไปแบบนี้ครับคือถ้าจะเลือกหุ้น mid small cap ตอนนี้คงต้องมาโฟกัสหุ้นที่ทิศทางผลประกอบการ quarter 4เนี่ยโต Q on Q year on year นะครับแล้วก็ปีหน้ายังโตต่อนะครับผมคิดว่าอย่างในส่วนของตัวThe Clinic นะครับอันนี้ก็น่าสนใจ
อืม
SNNP นะครับ SEN นะครับแล้วก็อย่างตัว SHR นะฮะอันนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยที่มีปัจจัยบวกกำไรฟื้นตัวนะครับก็อาจจะไปทำการบ้านกันได้ต่อครับในเซ็ตเหล่านี้ครับ
อืมนะคะคือจะเห็นว่าเมื่อวานนี้เนี่ยแม้ว่าตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเฉพาะในไทยธปท.ก็ออกมาค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าพอกลับย้อนกลับไปดูโอ้โหฝรั่งนี่ก็ขายโครมโครมเหมือนกันนะคะก็เรียกว่าขายเงินบาทเนี่ยถูกเทขายทำกำไรมาหลักๆก็คือกลุ่มแบงก์หลังจากที่เคยมีประเด็นเรื่องตั้งสำรองสูง ก็ไปรอบนึงแล้วแล้วก็กลับมาแล้วก็เมื่อวานนี้ขายกันโครมๆกันอีกรอบหนึ่งนะคะถามว่าประเด็นนี้ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นระยะสั้นหรือเปล่าคะกับอารมณ์เรียกว่าเป็นอาการแพนิคแบบนี้ค่ะ
ผมคิดว่าเป็นปกตินะฮะในช่วงก่อนประชุมธนาคารกลางสำคัญเนี่ยนะครับข้อสังเกตเนี่ยเท่าที่ผมตามมาตลอดเนี่ยคือ flow ต่างชาติเนี่ยมักจะขายออกไปก่อนนะครับเพราะว่า ก่อนการประชุมเฟดเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นช่วงค่อนข้างจะสำคัญนะครับผมว่าต่างชาติเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะคือ wait and see นะครับเพราะว่า
อืม
อย่างที่บอกมาว่าปีนี้เนี่ยต่างชาติจริงๆเขาซื้อตั้งแต่ต้นปีเดือนมกราเนี่ยนะครับซื้อสุทธินะครับเป็น investor ที่ดันตัว SET Index ขึ้นมานะฮะแล้วจะเห็นว่ากองทุนเนี่ยก็เป็น player ที่ขายสุทธินะครับ เป็นรายหลักๆนะฮะซึ่งต่างชาติเนี่ยจริงๆเท่าที่ไล่เรียงดูเนี่ยผมเพิ่งจะเห็นต่างชาติเนี่ยกลับมาขายสุทธิเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยประมาณ 6-7 วันทำการนะฮะก่อนหน้านี้เขาซื้อสุทธิตลอดเลยตั้งแต่เดือนมกรานะครับเพิ่งจะมามีช่วงสัปดาห์ที่แล้วเองที่กลับสลับกลับมาขาย สุทธินะฮะก็โดยภาพรวมเนี่ยผมคิดว่า ถ้าเกิดผ่านเรื่องการประชุมธนาคารกลางสำคัญเนี่ยนะครับแล้วก็กลับมาดูในส่วนของ ภาพของตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะฮะผมคิดว่าด้วยภาพของปัจจัยพื้นฐานนะครับอย่างที่เกริ่นไปช่วงต้นว่า
ค่ะ
การเลือกตั้งนะครับ ในส่วนของการเปิดประเทศของจีนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยไทยได้อานิสงส์การเติบโตของ GDP growth นะครับของบ้านเราที่อาจจะเห็นได้ว่า
อืม
ในส่วนของ GDP ของเราก็ยังเติบโตอยู่เนี่ยนะครับแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับภาพต่างๆเนี่ยบรรยากาศโดยภาพรวมปัจจัยแวดล้อมของไทยยังดูดีอยู่ผมก็ยังมองว่าบ้านเราก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ยังเป็นเป้าหมายที่
อืม
flow ต่างชาติเนี่ยจะยังคงเป็นลักษณะคือกลับเข้ามาซื้อนะฮะ ผมคิดว่ารอบนี้เนี่ยยังมองบวกกับในส่วนของตลาดหุ้นในฝั่งเอเชียนะครับตั้งแต่ไต้หวันนะครับแล้วก็ในส่วนของไทยนะฮะในฝั่งของจีนนะฮะก็เรายังเชื่อนะครับว่าต่างชาติที่ขายไปอะไรที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอย่างเมื่อวานนี้ก็น่าจะเป็นการขายระยะสั้นนะครับ
นะคะถ้าเกิดว่าการประชุมทั้ง3ธนาคารโอเคไล่มาจากสหรัฐอังกฤษแล้วก็ยุโรปนะคะส่วนสำคัญต่อไปก็คือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรวันศุกร์นี้ถัดไปต่อเลยนะคะดูทรงแล้วแนวโน้มทางคุณนิฐกิจมองแนวโน้มน่าจะเป็นอย่างไรคะ
ผมอิงตัวเลข consensus แล้วกันนะฮะเพราะว่าภาพของตัวเลขการจ้างงานในเดือนมกราที่จะประกาศเนี่ยนะฮะคือ ตัวเลขส่วนใหญ่นักวิเคราะห์เนี่ยคาดว่าน่าจะชะลอลงนะฮะประมาณ 17% month on month นะครับอย่างตัว non farm payroll เนี่ยนะฮะ ตลาดคาดประมาณ 180,000 นะครับแล้วก็อัตราการว่างงานเนี่ยน่าจะสูงขึ้นนะขึ้นมาอยู่ที่
อืม
3.6 จากระดับ 3.5 แต่อัตราการว่างงานเนี่ยนะครับผมคิดว่าเป็น key นะครับที่ FED เนี่ยให้น้ำหนักนะครับ เพราะว่าภาพของตัวตลาดแรงงานเนี่ยนะครับก็เป็น indicator หนึ่งนะที่มีผลกับประเด็นเรื่องดอกเบี้ยนะฮะแต่ ที่จะประกาศวันศุกร์เนี่ยอย่างอัตราการว่างงานที่ขึ้นมา 3.6 เนี่ยผมคิดว่ายังเป็นตัวเลขที่ไม่ได้แบบน่ากังวลหรือว่าแย่เกินนะฮะคือถ้าเพิ่มขึ้นเนี่ยจริงๆผมคิดว่าอาจจะมองเป็นบวกของตัวตลาดทุนซะด้วยซ้ำนะฮะซึ่ง
อืม
ถ้ามันลดลงไปเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่า FED อาจจะกลับมา hawk ในการเร่งขึ้นดอกเบี้ยอีกแต่ถ้าเกิดภาพของอัตราการว่างงานที่ทรงตัวประมาณ 3.5 3.6 นะครับเดือนบางเดือนเนี่ยขยับขึ้นอย่างเดือนนี้ถ้าเกิดขึ้นแค่จุดหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้เยอะอะไรนะฮะแต่มันก็จะทำให้
ค่ะ
มุมมองเรื่องดอกเบี้ยเนี่ยไม่ได้แบบเร่งขึ้นนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยภาพของตลาดทุนเนี่ยมันก็ชอบในส่วนของ เรื่องดอกเบี้ยเนี่ยนะครับที่ไม่ได้ขึ้นเร็วแล้วก็แรงเกินไปครับ
นะคะดังนั้นเนี่ย ขอย้ำอีกรอบหนึ่งก็คือสำหรับกลยุทธ์เอามุมของตลอดเดือนกุมภาพันธ์ปกติต้นเดือนเราชอบถามกลยุทธ์ตลอดเดือนกุมภาพันธ์นะคะแล้วก็กรอบที่มองไว้สำหรับเดือนกุมภาพันธ์อย่างที่บอกว่าเอ๊ะช่วงครั้งที่แล้วเกริ่นไปแล้วว่าน่าจะฮิต 1,700 ได้สักทีนะคะแต่ถ้าเกิดกลยุทธ์ณตอนนี้ดูจากทรงตลาดดีๆเน้นเล่นยังไงดีคะสำหรับนักลงทุนค่ะ
ผมว่าช่วงนี้นะฮะข้อสังเกตก็คือตลาดมักจะเป็นลักษณะคือสับเปลี่ยนกลุ่มลงทุนนะฮะแล้วก็ โฟกัสหลักๆกับภาพใหญ่มันไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนนะครับผมคิดว่าหลักๆคือตลาดเนี่ยช่วงนี้กลับมาโฟกัสในส่วนของเรื่องการประกาศผลประกอบการ quarter ที่4นะฮะดังนั้นเนี่ยกลยุทธ์เนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องไปเน้นเก็งกำไรในส่วนของหุ้นที่
อืม
จะประกาศงบนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมคิดว่าในช่วงนี้เนี่ยงบเนี่ยส่วนใหญ่อาจจะเริ่มทยอยประกาศนะครับฝั่งใน sector เนี่ยเราเริ่มเห็นอย่างเมื่อวานก็
อืม ค่ะ
DTAC ประกาศออกมานะฮะแล้วก็ จะประกาศหลักๆหนักๆเลยก็คือตั้งแต่วันที่10กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นการทยอยประกาศไปเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่าช่วงนี้เนี่ยนักวิเคราะห์เริ่ม preview งบกันใกล้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็รอการประกาศงบนะครับดังนั้นเนี่ย ผมแนะนำอย่างนี้ครับเป็น2ไอเดียนะฮะไอเดียแรกก็คือ เน้นนะครับโฟกัสไปในส่วนของหุ้นที่งบ quarter ที่4เนี่ยจะออกมาดีนะฮะก็คือ year on year Q1 Q นะครับแล้วก็ปีหน้าเนี่ยถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ยไปหาหุ้นที่กำไรเนี่ยของตัวบริษัทนั้นเนี่ยนักวิเคราะห์คาดว่าจะโตมากกว่า 15% เนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยนะครับ น่าจะเป็นไอเดียที่ดีนะฮะแล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็คือราคาหุ้นต้องมี upside จาก target price นะครับก็คือ ยังมี room ในการปรับขึ้นเนี่ยนะฮะเราคัดกรองหุ้นมาเนี่ยนะครับก็จะมีประมาณ6ตัวนะฮะ
ค่ะ
หนึ่งเลยก็คือตัว SNNP นะครับ2คือตัว SEN นะครับ3คือ BJC นะครับ4คือตัว Berry 8นะครับ5คือตัว Clinic นะครับแล้ว6ก็คือตัว HSR นะฮะซึ่ง6ตัวนี้เนี่ยนะครับภาพของ ธีมหุ้นที่เมื่อกี้ผมเซตไว้เนี่ยนะครับก็คือเข้าข่ายไอเดียเนี่ยก็คืองบ
ค่ะ
quarter 4จะดีนะครับปีหน้าโตกำไรโต 15% นะฮะแล้วก็ปัจจัยบวกเนี่ยนะครับหลายๆตัวนี้ก็ได้อานิสงส์จากภาพของจีนเปิดประเทศด้วยนะครับในส่วนของภาพของในส่วนของราคาพลังงานเริ่มปรับลงด้วยนะครับแล้วก็ราคาหุ้นหลายๆตัวเนี่ยนะครับมี upside จาก target price อันนี้คือไอเดียแรก ไอเดียที่2นะครับก็คือในส่วนของไอเดียก็คือ ผมคิดว่าหุ้นเนี่ยช่วงนี้ถ้า สังเกตเนี่ยนะหลายๆ sector เนี่ยเริ่มที่จะถูก take profit ลงแรงนะฮะก็คือ นักวิเคราะห์เริ่ม preview งบ quarter 4เนี่ยออกมาไม่ดีนะฮะหุ้นเนี่ยประมาณ3 sector ที่ถูก take profit นะครับอันแรกเลยคือกลุ่มโรงไฟฟ้าเราเห็นอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย ตัว B.Grimm GPSC นะครับราคาหุ้นเนี่ยลงไปเกือบ 6-7% นะฮะ อันที่2ในกลุ่มพวก Retail Oil อย่าง PTG OR นะครับแล้วก็อันที่3คือกลุ่มปิโตรเคมีอย่างตัว PTTGC IVL เนี่ย หุ้นเนี่ยถูกเทขายเกิน 4-5% ขึ้นนะฮะก็อาจจะเป็นผลจากประเด็นเรื่องงบ quarter 4ที่ออกมาไม่ดีนะฮะแต่เซ็ตเหล่านี้ที่ผมไล่เรียงชื่อหุ้นเมื่อกี้ไปเนี่ย outlook quarter 1เนี่ยจะกลับมาฟื้นนะครับเท่าที่เช็คกับนักวิเคราะห์พื้นฐานเนี่ยนะครับแต่ละ sector เนี่ยนะครับอย่างตัวโรงไฟฟ้าเนี่ย quarter 1เนี่ยจะกลับมากำไรนะครับก็คือในส่วนของ ค่า FT ที่ขึ้นนะครับเงินบาทที่แข็งค่านะครับราคาแก๊สที่ลงเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับเราเชื่อว่าจะเห็นงบ quarter หนึ่งเนี่ยกลับมาฟื้นตัวค่อนข้างเด่นนะครับมองว่าหุ้นที่ย่อลงมาเนี่ยเป็นจังหวะทยอยสะสมนะครับ แล้วก็อย่างตัว Retail Oil ก็เหมือนกันนะครับก็คือ ภาพของ quarter หนึ่งก็จะกลับมาฟื้นนะครับกลุ่มปิโตรก็เหมือนกันนะครับ quarter หนึ่งเนี่ยเริ่มเห็นภาพของ spread ปิโตรที่กลับมาดีนะฮะ แล้วก็ภาพของหุ้นเซ็ตที่ผมไล่เรียงชื่อไปพวกนี้นะฮะผมคิดว่าถ้าจะ ให้ดีเลยก็อาจจะไปรอซื้อในช่วงประกาศงบแล้วเนี่ยผมคิดว่าจะเป็นลักษณะคือถ้าหุ้นพวกนี้มันถูกขายลงมาแล้ว outlook มันดีเนี่ยมันจะมีเป็นลักษณะคือการเกิดลักษณะคือ investor เนี่ยจะเข้ามา buy on dip ก็คือซื้อกลับนะครับเพราะว่า outlook มันยังดีอยู่ฮะผมคิดว่า2ไอเดียเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีในช่วงที่ประกาศงบครับ
นะคะอ่ะยังถือว่ายังดีอยู่นะคะแล้วก็เลือกหุ้นที่ไตรมาสที่ 4 ที่จะประกาศงบออกมาดี แล้วก็เติบโตดีขึ้นในอนาคตด้วยนะคะ ส่วนฟันธงหุ้นเด่นค่ะสำหรับเช้านี้แหมหลายคนอาจจะบอกว่า wait and see นั่งทับมือ แต่ถ้าแบบว่าเราคันกันจริงๆเนี่ยโอ้โหเราคันกันจริงๆ <laughs> คาราไมอาจจะเอาไม่อยู่อ่ะคุณนิกช่วยเกาหน่อยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟันธงหุ้นเด่นวันนี้ แนะนำเป็นฟันธงหุ้นเด่นตัวไหนสำหรับนักลงทุนบางคนอาจจะ นั่งทับมือรอขายรอผลต่างๆ แต่บางคนบอกช่วงจังหวะที่เขากำลังขายเนี่ยเราต้องเข้าไปสะสม ตัวไหนดีคะ
คืออย่างนี้ครับที่พี่จอยเซ็ตหุ้นเมื่อกี้2ไอเดียเมื่อกี้นะครับผมมองว่ามันเป็นธีมในช่วงเนี้ยครับระยะกลางก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะฮะก็ไปทำการบ้านกันได้ต่อนะฮะแล้วก็รายละเอียดเนี่ยนะครับเราเพิ่งมีการออกบทวิเคราะห์นะครับในส่วนของทางกสิกรเนี่ยนะครับเพิ่งมีออก
อืม ค่ะ
paper ไปนะครับแต่ถ้าจะถามนะครับคำถามที่พี่จอยถามก็คือในระยะสั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะลงทุนอะไรดีเนี่ยนะครับผมคิดว่าถ้าจะเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยนะฮะ แล้ววันนี้ stock pick ที่เราเลือกก็คือ2ตัวนะฮะตัวแรกคือตัว PSL นะครับ ราคาพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ 19.2 บาทนะครับ ปัจจัยหนุนนะครับในส่วนของราคาหุ้นเนี่ยนะครับอันที่1เลยก็คือภาพของการที่จีนเนี่ยเปิดประเทศเร็วกว่าคาดนะครับตรงนี้เนี่ยนะครับ ก็จะบวกกับในส่วนของตัวเรือเทกองอย่าง PSL นะครับอันที่2นะครับเราคิดว่าปีนี้นะครับปี 23เนี่ยนะครับในส่วนของประเด็นเรื่อง supply นะครับในส่วนของ ตัว PSL เนี่ยนะครับน่าจะได้อานิสงส์จากภาพของ supply ที่มันตึงตัวนะครับจากตัวยอด order books นะครับการต่อเรือนะครับที่อยู่ในระดับต่ำนะครับแล้วก็ความเร็วการเดินเรือเนี่ยที่มันลดลงนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับตรงนี้ก็จะบวกกับตัว PSL นะครับอันที่3เนี่ยนะครับผมคิดว่าประเด็นเรื่องความขัดแย้งเรื่องรัสเซียกับยูเครนเนี่ยนะครับแม้ระยะสั้นเนี่ย เราอาจจะเห็นในส่วนของตัวรัสเซียกับยูเครนเนี่ย กลับมา โจมตีกันนะครับแต่ผมคิดว่า มองไประยะกลางถึงยาวเนี่ยน่าจะเห็นการสงบศึกนะครับก็คือตรงนี้มันจะทำให้เกิด demand ในการ ใช้สินค้าอุปโภคบริโภคแล้วก็จะบวกกับในส่วนของตัวเรือเทกองนะครับส่วนตัวที่2นะครับตัว BCPG นะครับราคาพื้นฐานอยู่ที่ 15.8 บาทนะครับก็วันนี้เราเพิ่งมีการออกบทวิเคราะห์นะครับราคาเป้าหมายเนี่ยเราปรับขึ้นเป็น 15.8 นะครับแล้วก็ เหตุผลสำคัญเนี่ยเรามองว่าการเติบโตในระยะยาวเนี่ยนะครับบริษัทเนี่ยนะครับยังมีแผนการเติบโตที่ชัดเจนนะครับหนี้สินต่อทุนเนี่ย 0.9 เท่าเท่านั้นเองนะครับซึ่งเป็นหุ้นที่เรียกได้ว่า ตัวหนี้สินต่อทุนยังต่ำนะครับก็เลือกเป็น2 stock pick ตัวเนี้ยครับ PSL กับ BCPG ครับ
นะคะเป็น 2 ตัวที่แนะนำกันแบบว่าวันนี้นะเอาแบบสั้นๆนะระหว่าง Wait and See นะคะก็เป็น 2 ตัวนี้เนี่ยราคาเป้าหมายเนี่ยมีการปรับประมาณการไหมคะ
PSL เนี่ยอยู่ที่ 19.2 นะครับแล้วก็ตัว BCPG เนี่ยเพิ่งปรับขึ้นมาเป็น 15.8 ครับ
นะคะก็ถือเป็น 2 ตัวนะคะที่แนะนำกันมานะคะสุดท้ายท้ายสุดอยากให้คุณนิกค่ะฝากอะไรถึงนักลงทุนนิดนึงละกันระหว่างที่ยัง wait and see แล้วก็ฝากเตือนอะไรนักลงทุนเพราะว่าหลายคนอาจจะใจร้อนกันไปนิดนึงนะคะ
ครับก็ช่วงนี้อาจจะต้อง โฟกัสนะครับอย่างที่บอกไปว่าการลงทุนในช่วงนี้เนี่ยนะครับ quarter 1เรายังมองบวกนะครับเราอาจจะต้องโฟกัสไปในหุ้นที่มีปัจจัยบวกเฉพาะแล้วก็เน้นไปในส่วนของหุ้นที่งบเนี่ยนะครับ outlook ยังดีนะครับก็อาจจะต้อง selective แล้วก็เลือกดีๆครับ
นะคะยังไงขอบพระคุณมากๆเลยสำหรับเช้าวันนี้นะคะกับคุณฐกฤต ชาติเชิดศักดิ์ค่ะหรือว่าคุณนิกนะคะนักกลยุทธ์การลงทุนนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนขอบพระคุณคุณนิกมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะครบถ้วนเลยนะคะเอาละเรียกว่าให้แบบเป็นภาพใหญ่นะคะให้สำหรับนักลงทุนก็ไปศึกษากลยุทธ์เพิ่มเติมต่อเนื่องกันนะคะส่วนภาพแคบๆที่เรามาแนะนำวันนี้นะคะต้องบอกว่าถือว่าเป็นการ trading ที่ค่อนข้างดีแต่ว่าเน้นเป็นระยะสั้นๆนะหลายท่านบอกว่าอย่าพึ่ง เรียกว่าอย่าใจร้อนแล้วกันนะคะต้องเลือก selective buy จริงๆนะคะแต่ว่าคุณนิกฐกฤตจากเคเซกคัดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะภาพรวมค่ะ wait and see นะคะระหว่างรอก็จะเห็นว่าต่างชาติก็มีการขายรอชะลอกันไปนะคะตลาดหุ้นตอนนี้เราก็เปิดกันเรียบร้อยแล้วก็บวกไปประมาณ 6.42 จุดนะคะ ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีเพราะว่าไล่เรียงมาตั้งแต่ Wall Street มานะคะแล้วก็ในโซนเอเชียของเราเนี่ยก็เรียกว่าเปิดบวกกันมาแทบจะทุกตลาดกันเลยนะคะนอกเหนือจากเว้นแต่บางตลาดอาจจะมีปัจจัยเฉพาะตัวของตัวเองนั่นเองนะคะเอาละทุกท่านคะอย่างที่ เดี๋ยวเราจะรีบโอเคโหทำเร็วมากเลยนะคะขึ้นมาให้เรียบร้อยแล้วหุ้นเด่นนะคะสำหรับวันนี้วันที่ 1 กุมภาพันธ์ ตัว PSL นะคะราคาเป้าหมายนะคะที่มีการปรับประมาณการขึ้นมาอยู่ที่ 19 บาท 20 สตางค์ส่วนอีกหนึ่งตัวค่ะ BCPG นะคะ15 บาท 80 นั่นเองนะคะแล้วก็อีก 4 5 6 ตัวเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าสามารถ trading ระยะกลางแล้วก็ถึงยาวเดี๋ยวจะรีบสรุปให้แล้วก็โพสต์ตามหน้า Facebook นั่นเองนะคะขอบพระคุณทุกคนจริงๆนะคะที่เข้ามาติดตามกันนะคะก็วันนี้นะคะเช้านี้จะเห็นว่านิเคอีก็บวกเปิดบวกมานะคะกลอสปี้เกาหลีใต้ค่ะก็เปิดบวกค่ะฮ่องกงนะคะก็อาจจะมีลบนะคะปัจจัยเฉพาะตัวนิดหน่อยนะคะส่วนเซี่ยงไฮ้นะคะก็ ยังคงเปิดลบเบาๆกรุบๆนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันวันนี้แต่จริงๆนะตลาดหุ้นเอเชียโดยทั่วไปเนี่ย ยังถือว่า ยังหวานหอมนะคะอยู่นะคะเอาเดี๋ยวช่วงบ่ายค่ะเจอกันอีกครั้งหนึ่งช่วงบ่ายวันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับใครที่เป็น KFC ไม่ใช่เป็นไก่นะเขาไม่ได้มาเป็นสปอนเซอร์ดิฉันไม่ใช่ไก่ทอดนะ KFC ย่อมาจากกวีแฟนคลับอ้าวบ่ายนี้เจอกันนะคะกับพี่กวีชูกิจเกษมนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์พายค่ะแหมตัวจริงเสียงจริงนะคะก็เราจะเชิญมาสักเดือนละครั้ง2ครั้งนะปกติแล้วนะคะแล้วแต่คิวเยอะจริงๆพี่กวีคิวแน่นมากๆแต่ก็กรุณาอยากจะกราบแทบวางอกเลยนะบอสใหญ่ของบริษัทหลักทรัพย์พายเขามาหน้าจอทุกคนเนี่ยก็เปิดจอรอเทรดรอดูรอฟังได้เลยนะคะมีอะไรดีๆฝากทุกท่านและทุกครั้งที่มานี่จัดเต็มไม่มีแผ่วจริงๆและดิฉันก็ภาวนาวันนี้อย่าหม้อแปลงก็อย่าระเบิดนะคะ สายเน็ตก็อย่าพังนะ <laughs> มานี่ของร้อนจริงๆจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวฉันจะรีบไปดูหลังบ้านเพราะฉันไม่ได้เลยนะคะมาทีไรนี่หม้อแปลงระเบิดบ้างเน็ตพังบ้างอะไรบ้างนะคะอ้าวมาเขาแรงจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาฟังความร้อนแรงในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์มีอะไรอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้หลายหัวข้อน่าสนใจมากๆจากพี่กวีของเรานะคะช่วงบ่ายโมงตรงเจอกันค่ะฝากบอกนะคะบอกญาติบอกญาติบอกพี่บอกน้องทุกคนเลยฟันธงลงทุนที่เดียวกับบ่ายโมงกับพี่กวีชูกิจเกษมนะคะเจอกันบ่ายโมงตรงค่ะสวัสดีค่ะ